เจโยพาเพื่อนๆมาชมลูกไทรนะคะเพื่อนๆ ดูสิเขาดกมากอะ่ะ คือ แล้วเขาก็เป็นสีสวยมากด้วยนะ เจโยจะให้เพื่อนๆดู ดูนะทุกคน ว้าว Amazing มากเลยอ่ะเพื่อนๆดูสิ ดกมาก ดูนะ ดูดิ โอ้โหกำลังสุกเลยค่ะ ถึงว่าทำไมต้นนี้นกเยอะมาก นกเขาน่าจะมากินลูกไทรอ่ะ เพราะว่าเขาอยู่ติดน้ำเลยเนี่ย ดูนะ โอ้โห my god เลยอ่ะ เราเพิ่งเคยเห็นชัดๆเมื่อวันนี้เองนะคะ เราเพิ่งรู้ว่าเวลาเขาเป็นลูกเนี่ยคือเขาสวยมากเลย นะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดู ดูมุมนี้ นี่ไม่ชัดเนาะ เพราะว่ามันย้อนแสง มันย้อนแสงเนาะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นมุมเนี้ยชัดเลยเนี่ย ชัดแจ๋วเลย โอ้โห ดกมากค่ะทุกคน เดี๋ยวยกให้ดู ชึบ ดูดิ เนี่ยมือเจโยจับอยู่ โอ้โห นี่คือลูกไทรนะเพื่อนๆ ลูกไทร ดูสิ ดกมากเลย ดูดิ นี่ อันนี้ อันนี้เข้ม นี่เข้มแล้ว เนี่ย นกเยอะมาก ถึงว่าสิทำไมนกเยอะ เออ เพราะเขามีของกินนี่เอง นกเยอะมาก โอ้ย ดูสิ เต็มต้นเลยอ่ะ คือ คือคนทานไม่ได้ก็จริงนะ แต่ความสวยงามนะเพื่อนๆ เขาสวยงามมาก เพราะว่าลูกของเขาเนี่ยสีเหลืองเข้มเลยเนาะ ออกสีส้มด้วย ออกไปทางสีส้มด้วย นี่ถ้ากินได้นะ อีแม่เจ้าเอ้ย คงไม่เหลือแล้วถึงนกแล้วเนี่ย ฮะ เจโย เจโยเชื่อนะว่าถ้ากินได้นี่ไม่เหลือถึงนกแน่เลย เสร็จคนก่อนนะคะ <laughs> ดูดิ โอ้โห ดูนกเต็ม นกเต็มต้นเลยอ่ะ นกมาทาน มาทานลูกไทรเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาดูกิ่งนี้ อึ๊บ เนี่ย ดูดิ ดกอะไรปานนี้ โอ้โห แต่ก็เพิ่งรู้นะว่านกเขากินลูกไทร ลูกไทรอะนกกินได้เนาะ โห ถ้าคนกินได้นี่บอกเลยนกไม่ได้กินหรอก เนี่ย ดูสิ โอ้โห สวยงาม เยอะจริงๆอ่ะ ดกมาก จริงๆเลย เขาอยู่ติดแม่น้ำอ่ะ เนี่ย อยู่ติดแม่น้ำนี่นะ ดก ดกทุกกิ่งเลยนะ กิ่งนี้ก็ดก นี่ กิ่งนี้ก็ดก ดูนะ ดูดิ อันนี้มันย้อนแสงอ่ะ ดูนี่ ดกมากจริงๆ โอ้โห อะไรขนาดนี้เนี่ย ดกจริงๆนะ บอกเลยถ้ามนุษย์กินได้นกไม่ได้กินนะ <laughs> โอ้โห ถ้าคนกินได้ในนกอะอดเลยนะคะ คนเก็บหมดก่อนแน่ๆเลยนะ ดูสิ โอ้โห จะดกไปไหนคะเนี่ย จะดกไปไหน ดูนะ ดูสิ ตื่นตา <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะ เพิ่งเคยเห็นลูกไทร ดูนะ เนี่ย เขาดกมากจริงๆ เนี่ย โอ้โห สุดยอด <laughs>